สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto หลังจากที่ได้มีการนำเสนอการยื่นขอจดสิทธิบัตร Honda Civic Hatchback จากค่าย Honda ไปแล้ว และล่าสุดทาง Honda ได้ขอยื่นจดสิทธิบัตร Honda Civic Sedan ปี 2022 โดยการขอยื่นจดสิทธิบัตรนี้ได้ทำขึ้นในประเทศออสเตรเลียโดยผู้ออกแบบ Honda Civic Sedan คือนาย ยูกิ อิชิอิสำหรับภาพ Honda Civic Sedan ปี 2022 จะเผยให้เห็นว่าตัวรถมีส่วนคล้ายกับ Honda Civic Hatchback ตั้งแต่ส่วนหน้าไปจนถึงเสา C และในส่วนกระจกหลังที่อาจจะดูสั้นกว่าตัว Hatchback แต่ในส่วนของตัวซีดานจะมีฝากระโปรงท้ายที่ยื่นยาวออกมาในส่วนของฝากระโปรงท้ายจะมีการ built-in spoiler ขนาดเล็กที่ออกแบบมาคล้ายๆกับรถยุโรปบางรุ่น สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือรูปร่างของไฟท้าย ตัวไฟท้ายจะไม่มีแถบยาวที่วิ่งจากด้านซ้ายไปยังด้านขวา และรูปทรงของไฟท้ายก็แตกต่างจากตัว Honda Civic Hatchback กันชนท้ายด้านล่างจะมีส่วนคล้ายกับ Civic ในโฉมปัจจุบัน ในขณะที่รูปโฉมด้านหน้าจะมีส่วนเหมือนกับตัว Honda Civic Hatchback ที่จะเปิดตัวในปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของไฟหน้ากริลแบบ 2 ชั้น ด้านบนเป็นช่องดักลมขนาดเล็ก ด้านล่างเป็นช่องดักลมขนาดใหญ่ และกันชนที่มีส่วนคล้ายคลึงหรือเหมือนกับตัว Honda Civic Hatchback ถ้าเปรียบเทียบ Honda Civic Hatchback กับเจ้า Honda Civic Sedan เจ้า Honda Civic Sedan จะดูค่อนข้างร่วมสมัยมากกว่า และมีมิติตัวถังที่มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับ Honda Accord ซึ่งบางสำนักข่าวในต่างประเทศได้ปล่อยข่าวออกมาว่าทาง Honda จะมีโอกาสที่จะยกเลิกการผลิต Honda Accord แต่จะดันเจ้าตัว Honda Civic Sedan ขึ้นมาแทน สำหรับเจ้าตัว Honda Civic Sedan รุ่นที่ 11 นี้คาดว่าจะมีการเปิดตัวหรือเริ่มวางจำหน่ายในปี 2022 ก็ต้องรอติดตามดูแนวทางของทาง Honda ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำตลาดอย่างไร จะมีการดัน Honda Civic Sedan ขึ้นมาแทน Honda Accord หรือไม่ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ